ทำดีไม่มีใครเขาว่าหรอก กูจะเวอร์ละเซกูจะเวอร์ละเซใช่ไหม นี่ให้มันเวอร์สิดีเกินไปเขาว่าก็ช่างเถอะนะ
ถามว่าทำดีนั้นเหนื่อยไหม ก็คนมันแรงทำดีไม่มีเหนื่อยจนใครๆก็บอกดีจนเกิน limit ไปหรือเปล่า จะทำอะไรเท่าไรไม่ได้หวัง
จับมือกันไว้ แล้วไปด้วยกัน ทุกวันเธอฉันร่วมสร้างฝันอันยิ่งใหญ่ รวมใจกันไว้ ให้เป็นหนึ่งเดียว ไม่นานความฝัน นั้นจะเป็นจริง ได้เกิดมาแล้วได้พบทางที่ดี และเรามองเห็นและมั่นใจใช่หรือเปล่า ว่าเป็นทางนี้ที่มุ่งไปสุดทาง เราจะร่วมใจและก้าวไปพร้อมกัน สร้างบุญกันไว้มันไว้ไม่ทิ้งกัน หัวใจเรานั้นต่างผูกพันอยู่กับบุญ จะต่างกันเพียงไหนมากน้อยไม่สำคัญ ทุ่มกันสุดแรงกำลัง บุญเท่านั้นเป็นที่พึ่ง ต้องการเพียงนิดแต่คิดจนวุ่นวาย ต่างคนต่างใจก็เหมือนไม่มีทาง ต้องการหมื่นแสนแต่ด้วยใจสบาย รวมแรงรวมใจก็คว้าเอามาได้ สร้างบุญกันไว้มันไว้ไม่ทิ้งกัน หัวใจเรานั้นต่างผูกพันอยู่กับบุญ จะต่างกันเพียงไหนมากน้อยไม่สำคัญ ทุ่มกันสุดแรงกำลัง บุญเท่านั้นเป็นที่พึ่ง บุญคือกำลัง อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ บุญคอยนำทางชีวิต จากวันนี้ สร้างบุญกันไว้มันไว้ไม่ทิ้งกัน หัวใจเรานั้นต่างผูกพันอยู่กับบุญ จะต่างกันเพียงไหนมากน้อยไม่สำคัญ ทุ่มกันสุดแรงกำลัง บุญเท่านั้นเป็นที่พึ่ง
ของชุมเด็กนั่นเองนะครับ
ในโอกาสที่ราชมงคลได้มีนักศึกษาใหม่
แล้วก็อย่าลืมนะครับชักชวนเพื่อนๆนะครับหรือบุคคลที่เป็นที่รัก
เข้ามาในปีนี้นะครับ ที่นี่เรามีชมรมพุทธที่ค่อนข้าง
มาร่วมกันทำบุญตักบาตรและร่วมตักบาตรนะครับ
จะเรียกว่าเข้มแข็งก็ย่อมได้นะครับ ได้มีการสืบทอดเจตนารมณ์ในการที่จะช่วยให้เยาวชน
และในขณะนี้นะผมก็ขอเรียนเชิญนะครับคณะกรรมการจัดงานทุกท่านนะครับมาร่วมกัน
รุ่นที่มีอยู่แต่ละรุ่นเนี่ยนะครับ
ถ่ายภาพร่วมกันนะครับถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันที่หน้ามูเล็กนะครับในเวลานี้เลยนะครับ
ได้ช่วยกันมีส่วน เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับพุทธศาสนาและโดยเฉพาะ การพยายามทำให้
และขอเรียนเชิญนะครับคณาจารย์ทุกท่านนะครับ
มีกิจกรรมที่จะนำเอาคำสอนของทางพุทธศาสนาเข้ามาเสริมทำให้เป็นทิศทางในการดำรงชีวิตระหว่างเป็นนักศึกษาและชีวิตในภายภาคหน้าด้วยนั้นเนี่ย
มาร่วมกันถ่ายภาพประวัติศาสตร์ในครั้งนี้นะครับที่หน้ามูเล็กนะครับ ในเวลานี้เลยนะครับ
จึงถือว่า
ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้รับบุญร่วมกัน
ชมรมพุทธของราชมงคลธัญบุรีนี้ได้จัดกิจกรรมวันนี้โดยเฉพาะเนี่ยนะครับเพื่อให้กับนักศึกษาใหม่
ด้วยการเก็บเสื่อม้วนเสื่อและแยกอาหารสำหรับพระภิกษุ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยนะครับ
สา
ได้มีกิจกรรมร่วมกันอย่างเป็นหลักเป็นฐานหรือเป็นทางการทั้งมหาวิทยาลัยนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอบอกขอบใจรุ่นพี่ที่มีความคิดในลักษณะดังกล่าวนี้หวังว่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ ชมรมพุทธหรือที่อื่นๆที่จะได้คิดว่า ทุกวันนี้ศาสนาของเรานั้นเนี่ย นอกจากจะอ่อนแอลงเนี่ยพวกเราควรจะมีส่วนช่วยไม่ทางใดก็ทางหนึ่งและนี่คือส่วนหนึ่งและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าประโยชน์จากการที่แต่ละคนได้เข้าไปมีส่วนร่วมกิจกรรมทางด้าน ชมรมพุทธจัดให้แล้วเนี่ยนะครับยังสามารถนำเอาเป็นตัวอย่างไปทำในที่อื่นๆได้อีกและที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือว่าคนคนนั้นจะได้รับอานิสงส์จากการคำสอนต่างๆและวิธีปฏิบัติในเชิงพุทธศาสนาของเราครับขอเชิญชวนให้ทุกท่านได้ให้การสนับสนุนด้วยครับ
ครับก็วันนี้ก็ยินดีมากเลยครับที่ได้มาร่วมงานวันนี้นะครับเพราะว่า ได้กลับมาเยือนสถานที่นะครับที่เป็นถิ่นที่เราเคยศึกษาอยู่นะครับแล้วก็น้องๆก็ยังทำกิจกรรมนะครับที่เป็นประโยชน์อย่างนี้นะครับคือการตักบาตรนะซึ่งเราก็ทำกันมาตลอดนะครับแต่ครั้งนี้ก็จัดได้ยิ่งใหญ่แล้วก็ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็คณาจารย์นะครับ แล้วก็น้องๆนักศึกษาใหม่นะครับ ก็จะได้นะครับได้ทำบุญได้มีโอกาสสร้างบารมีกันในมหาวิทยาลัยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆที่ยังทำกิจกรรมตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็อยากให้กำลังใจให้น้องๆได้ทำงานตรงนี้ต่อไปนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นบุญเฉพาะส่วนของเราเท่านั้นเองครับ ถ้าเราทำเราก็จะได้บุญตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็จะได้เก็บเกี่ยวบุญนะครับ แล้วก็จะได้ส่งต่อนะครับ ให้น้องๆรุ่นหลังนะครับ ได้ทำเป็นประเพณีที่ดีงามต่อไปนะครับ
นี่พีวิทย์ก็อยู่ที่นะครับมทรคลอง6นะครับเมื่อกี้ก็เพิ่งร่วมงานตักบาตรไปนะครับโอ้คนมาเยอะมากเลยนะครับทั้งอาจารย์นะอธิการก็มาอาจารย์นะเยอะเลยนะครับแล้วก็รวมทั้งนักศึกษานะภาพงานนี่คนเยอะมากแล้วก็ประทับใจนะครับตั้งแต่อาจารย์ก็เทศแบบสุดยอดเลยนะครับแล้วก็น้องๆก็ระเบียบเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยนะครับดูสภาพงานแล้วเนี่ยตอนนี้กำลังช่วยเก็บงานอยู่นะครับมีน้องๆมาเยอะแยะมากมายช่วยกันที่เป็นสตาฟเนาะก็มีทั้งตัวแทนนะจากสโมนะนายกองค์การสโมนักศึกษานะครับแล้วก็ตัวแทนแต่ละคณะส่งสตาฟมาช่วยงานเยอะมากเลยนะครับที่จัดได้ดีมากแล้วเขาช่วยเก็บงานทุกส่วนนะครับไม่เหนื่อยกับน้ำการชมรมพุทธนะครับรวมทั้งอาจารย์อธิการเนี่ยก็เหมือนเป็นตัวแทนนะครับในการกล่าวแล้วก็ตัวแทนอาจารย์แต่ละคนเนี่ยนะครับดูแบบปลื้มปิติใจมากที่จะจัดอาจารย์พูดว่าถ้ามีตักบาตรประจำสัปดาห์เนี่ยอาจารย์จะมาทุกครั้งเลยนะขอให้เชิญชวนมาเพราะเนี่ยพวกเรานะครับได้เห็นตัวอย่างของมทรในวันนี้เนี่ยคิดว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ มหาวิทยาลัยอื่นจะได้เรียนแบบนะครับนะเป็นต้นบุญต้นแบบนะครับที่ในเรื่องของเครือข่ายอาจารย์เครือข่ายนักศึกษาเนี่ยโอ้โหสำเร็จจริงๆเพราะว่าด้วยกิจกรรมตักบาตรนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่เชื่อมโยงนะครับกับทุกหน่วยงานนะครับในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในบุญตักบาตรนะครับแล้วดูเมื่อกี้นะครับมีตอนนี้กำลังนะครับถ้าดูไปรอบๆข้างเนี่ยทุกคนเนี่ยกำลังช่วยกันเก็บงานอยู่ซึ่งไม่ใช่ชมรมพุทธอย่างเดียวที่เก็บงานเนี่ยมีทั้งตัวแทนคณะตัวแทนอะไรต่างๆภาพออกมาปลื้มปิติใจมากนะครับก็เอาบุญมาฝากน้องๆทุกคนนะครับ
บุญเท่านั้นเป็นที่พึ่ง บุญเท่านั้นเป็นที่พึ่ง